สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้พบกันมา แปด เดือนนะคะ มาดูยอดวิว มี สองหมื่น กว่าวิว รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีกำลังใจในการหาแพทเทิร์นสบาย ใหม่ๆมาลงให้ นะคะ มีแม่บ้านชาวโปรตุเกส แม่บ้านชาวญี่ปุ่น และรวมทั้งแม่บ้านไทยทักเข้ามาค่ะ ก็อยากได้แพทเทิร์นอะไร ถ้าสามารถจัดให้ก็จัดให้ได้เลยนะคะ แพทเทิร์นที่มาลงเนี่ย จะเป็นแพทเทิร์นที่ทำมาแล้วก็มี แพทเทิร์นที่ยังไม่ได้ทำก็มี แพทเทิร์นที่ทำแล้ว ก็ทำไปถวาย แม่ชีแล้วนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกันทั่วหน้าด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ ด้วยนะคะ ก็จะได้หาแพทเทิร์นใหม่ๆ สวยๆ ลายไม่ยากมาทำกันไปเรื่อยๆ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ